สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องเล่ารอบกองไฟ เอ้ย ไม่ใช่สิ กับพอดแคสต์คลายปมปริศนา ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวลึกลับ ชวนขนลุก และบางครั้งก็อบอุ่นหัวใจ วันนี้เรามีเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง มาจากประสบการณ์ตรงของใครบางคน ซึ่งผมคิดว่ามันน่าสนใจมากๆ และอยากจะนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่บ้านเก่าหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับ เป็นบ้านไม้สองชั้น อายุอานามน่าจะร่วม100 ปีได้ ตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แถวแถวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สภาพโดยรวมก็ยังดีอยู่ แต่ก็มีร่องรอยของกาลเวลาให้เห็นอยู่บ้าง พวกสีที่เริ่มลอก ผนังที่เริ่มผุพัง แต่โดยรวมแล้วก็ยังดูขลังน่าเกรงขาม บ้านหลังนี้เป็นของคุณยายทับทิมครับ คุณยายเป็นหญิงชราที่ใจดี แต่ก็ค่อนข้างจะเก็บตัว ไม่ค่อยสุงสิงกับใครเท่าไหร่ คนในละแวกนั้นก็รู้กันว่า คุณยายเป็นคนมีฐานะ แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าคุณยายทำมาหากินอะไร หรือว่ามีทรัพย์สมบัติอะไรบ้าง นอกจากบ้านหลังนี้ เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อคุณยายทับทิมเสียชีวิตลงอย่างสงบ หลังจากที่ท่านอายุยืนยาวมาถึง 95 ปี หลังจากที่คุณยายเสียชีวิตลง ทายาทของคุณยายซึ่งก็คือหลานชายคนเดียวของคุณยาย ชื่อว่าคุณต้น ก็เดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อจัดการเรื่องมรดกของคุณยาย คุณต้นเป็นหนุ่มวัย 30 ต้นๆ เป็นคนที่มีการศึกษาดี ทำงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ คุณต้นกับคุณยายสนิทกันมาก ตอนเด็กๆ คุณต้นมักจะมาอยู่กับคุณยายในช่วงปิดเทอมเสมอ คุณยายเป็นคนเลี้ยงดูคุณต้นมาตั้งแต่เด็กๆ เพราะพ่อแม่ของคุณต้นเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ คุณต้นจึงผูกพันกับคุณยายมาก หลังจากที่คุณต้นจัดการเรื่องงานศพของคุณยายเรียบร้อยแล้ว เขาก็เริ่มสำรวจบ้านของคุณยาย เพื่อที่จะรวบรวมทรัพย์สินและเอกสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับมรดก ปรากฏว่าในบ้านของคุณยายไม่มีอะไรมาก นอกจากเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ เครื่องใช้ไม้สอยโบราณ และเสื้อผ้าของคุณยายเท่านั้น ไม่มีเงินทอง ไม่มีเครื่องประดับ ไม่มีเอกสารสำคัญอะไรเลย คุณต้นรู้สึกแปลกใจมาก เพราะเขารู้ว่าคุณยายเป็นคนมีฐานะ แล้วทรัพย์สมบัติของคุณยายหายไปไหนหมด เขาเริ่มค้นหาอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมของบ้าน แต่ก็ไม่พบอะไรเลย เขาเริ่มหมดหวังแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ วันหนึ่ง ขณะที่คุณต้นกำลังเดินสำรวจอยู่บนชั้นสองของบ้าน เขาสังเกตเห็นว่ามีช่องลับอยู่ใต้หลังคา ช่องลับนี้ถูกซ่อนไว้อย่างมิดชิด ต้องสังเกตดีๆ ถึงจะเห็น คุณต้นไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าบ้านของคุณยายมีช่องลับอยู่ใต้หลังคา เขาเกิดความสงสัยและตัดสินใจที่จะเปิดช่องลับนั้น คุณต้นปีนขึ้นไปบนเก้าอี้ แล้วค่อยๆ เปิดช่องลับนั้นออก สิ่งที่เขาเห็นก็คือบันไดไม้เก่าๆ ทอดตัวลงไปในความมืด คุณต้นรู้สึกตื่นเต้นและหวาดกลัวไปพร้อมๆกัน เขาไม่รู้ว่าข้างล่างนั้นมีอะไร แต่เขาก็ตัดสินใจที่จะลงไปสำรวจ คุณต้นค่อยๆ ก้าวลงบันไดไม้ทีละขั้นทีละขั้น บันไดไม้ส่งเสียงดังเอียดอาดทุกครั้งที่เขาก้าวลงไป อากาศข้างล่างเริ่มเย็นลงและอาบชื้น คุณต้นรู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังเดินลงไปในอีกโลกหนึ่ง เมื่อคุณต้นลงมาถึงข้างล่าง สิ่งที่เขาเห็นก็ทำให้เขาตกตะลึง ช่องลับใต้หลังคานั้นเป็นห้องลับขนาดใหญ่ ภายในห้องเต็มไปด้วยหีบสมบัติเก่าๆจำนวนมาก แต่ละหีบก็ถูกล็อกไว้อย่างแน่นหนา นอกจากหีบสมบัติแล้ว ในห้องยังมีตู้หนังสือเก่าๆจำนวนมาก ภายในตู้หนังสือเต็มไปด้วยหนังสือเก่าแก่ที่มีอายุหลายร้อยปี คุณต้นเดินสำรวจห้องลับอย่างละเอียด เขาเปิดหีบสมบัติทีละหีบหีบ สิ่งที่เขาพบในหีบสมบัติก็คือ เงินทอง เครื่องประดับ อัญมณี และของมีค่าอื่นๆ อีกมากมาย แต่ละอย่างก็มีมูลค่ามหาศาล คุณต้นไม่เคยเห็นทรัพย์สมบัติมากมายขนาดนี้มาก่อนในชีวิต นอกจากทรัพย์สมบัติแล้ว คุณต้นยังพบเอกสารสำคัญหลายอย่างในห้องลับ เอกสารเหล่านั้นเป็นเอกสารเก่าแก่ที่มีอายุหลายร้อยปี เอกสารบางฉบับเป็นจดหมาย เอกสารบางฉบับเป็นแผนที่ และเอกสารบางฉบับเป็นบันทึกส่วนตัว คุณต้นใช้เวลาหลายวันในการสำรวจและศึกษาเอกสารเหล่านั้น เขาพบว่าทรัพย์สมบัติและเอกสารเหล่านั้นเป็นของบรรพบุรุษของคุณยายทับทิม บรรพบุรุษของคุณยายเป็นขุนนางในสมัยอยุธยา และเป็นผู้ที่สะสมทรัพย์สมบัติและเอกสารเหล่านั้นไว้ คุณต้นยังพบว่าแผนที่ฉบับหนึ่งในห้องลับนั้น เป็นแผนที่ที่นำไปสู่ขุมทรัพย์ที่ถูกซ่อนไว้ในที่แห่งหนึ่ง คุณต้นตัดสินใจที่จะตามหาขุมทรัพย์นั้น โดยใช้แผนที่ที่เขาพบ คุณต้นใช้เวลาหลายเดือนในการเดินทางและตามหาขุมทรัพย์นั้น เขาทั้งต้องเผชิญกับอุปสรรค ความยากลำบากมากมาย แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ ในที่สุดเขาก็สามารถตามหาขุมทรัพย์นั้นได้สำเร็จ ขุมทรัพย์ที่เขาพบนั้นไม่ใช่เงินทองหรือเครื่องประดับ แต่เป็นพระพุทธรูปทองคำองค์ใหญ่ที่มีมูลค่ามหาศาล คุณต้นตัดสินใจที่จะนำพระพุทธรูปทองคำองค์นั้นไปถวายวัดเพื่อเป็นพุทธบูชา หลังจากที่คุณต้นจัดการเรื่องมรดกของคุณยายเรียบร้อยแล้ว เขาก็ตัดสินใจที่จะขายบ้านเก่าของคุณยาย และกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพ แต่ก่อนที่เขาจะกลับไป เขาได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณยายและบรรพบุรุษของเขา เรื่องราวของคลังสมบัติใต้หลังคาของคุณยายทับทิมจบลงตรงนี้ แต่เรื่องราวนี้ก็สอนให้เรารู้ว่า บางครั้งสิ่งที่เรามองไม่เห็นอาจจะมีค่ามากกว่าสิ่งที่เราเห็นได้ และบางครั้งโชคชะตาก็อาจจะนำพาเราไปพบกับสิ่งที่เราไม่คาดฝันได้ด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ ผมหวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะครับ ถ้าใครมีเรื่องราวลึกลับ หรือเรื่องราวที่น่าสนใจ อยากจะแบ่งปันให้ผมฟัง ก็สามารถส่งมาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ เอาละครับ ยังไม่จบแค่นั้น ไหนๆก็มาถึงเรื่องบ้านเก่าริมน้ำแล้ว ขอแถมอีกเรื่องเล่าให้ฟังก็แล้วกัน เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคุณยายทับทิมโดยตรง แต่เป็นเรื่องที่คนแถวนั้นเล่าขานกันมานาน เกี่ยวกับบ้านร้างอีกหลังที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านคุณยายทับทิมมากนัก บ้านหลังนี้มีชื่อเรียกว่าบ้านทรงไทยสีดำ เหตุที่ได้ชื่อนี้ก็เพราะว่าตัวบ้านเป็นเรือนไทยโบราณ แต่ทาสีดำสนิททั้งหลังทำให้ดูน่ากลัวและวังเวงเป็นพิเศษ ว่ากันว่าบ้านหลังนี้เป็นของขุนนางเก่าแก่ในสมัยรัชกาลที่ 5 แต่เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมหมู่ขึ้นในบ้านทำให้บ้านกลายเป็นบ้านร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่อาศัย เรื่องเล่าเกี่ยวกับบ้านทรงไทยสีดำมีมากมาย บางก็ว่าได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนในยามค่ำคืน บางก็ว่าเห็นเงาเดินไปมาในบ้าน บางก็ว่าเห็นแสงไฟประหลาดลอยวนเวียนอยู่รอบบ้าน แต่เรื่องเล่าที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เรื่องของวิญญาณเด็กผู้หญิงที่ถูกฆ่าตายในบ้าน ว่ากันว่าวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนี้ยังคงวนเวียนอยู่ในบ้าน และคอยหลอกหลอนผู้ที่เข้าไปในบ้าน มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมจำได้แม่นเลย คือเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่อยากลองดีไปพิสูจน์ความเฮี้ยนของบ้านทรงไทยสีดำ กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เข้าไปในบ้านตอนกลางคืน พวกเขาถ่ายรูปและวิดีโอไว้มากมาย แต่สิ่งที่เขาเจอในบ้านนั้นน่ากลัวเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ ว่ากันว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ตลอดเวลา พวกเขาเห็นเงาคนเดินไปมาในบ้าน และพวกเขายังรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เมื่อพวกเขากลับมาดูรูปและวิดีโอที่พวกเขาถ่ายไว้ พวกเขาพบว่ามีรูปและวิดีโอหลายรูปที่มีใบหน้าของเด็กผู้หญิงปรากฏอยู่ หลังจากที่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เจอเหตุการณ์ประหลาดในบ้านทรงไทยสีดำ พวกเขาก็ไม่กล้ากลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกเลย พวกเขาเล่าเรื่องราวที่พวกเขาเจอให้คนอื่นๆฟัง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อพวกเขา จนกระทั่งมีคนอื่นๆ อีกหลายคน เจอเหตุการณ์ประหลาดในบ้านทรงไทยสีดำเหมือนกัน เรื่องราวของบ้านทรงไทยสีดำกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันจนถึงทุกวันนี้ ไม่มีใครกล้าเข้าไปในบ้านหลังนั้นอีกเลย บ้านทรงไทยสีดำยังคงตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นอนุสรณ์แห่งความน่ากลัวและความลึกลับ ผมเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่แถวนั้นเล่าให้ฟังว่า ที่ดินที่บ้านทรงไทยสีดำตั้งอยู่ เป็นที่ดินอาถรรพ์มีพลังงานบางอย่างที่รุนแรงทำให้เกิดเรื่องราวประหลาดอยู่เสมอ
บางคนก็ว่าที่ดินผืนนั้นเคยเป็นป่าช้าเก่ามาก่อน บางคนก็ว่าเคยมีคนทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ที่ผิดพลาดบนที่ดินผืนนั้น ไม่ว่าเรื่องราวของบ้านทรงไทยสีดำจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่เรื่องราวนี้ก็ทำให้ผมขนลุกทุกครั้งที่ได้ยิน และทำให้ผมเชื่อว่ายังมีสิ่งที่เราไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์อยู่บนโลกใบนี้ เอาละครับ พอแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะกลายเป็นพอดแคสต์สยองขวัญไปซะแล้ว กลับมาที่เรื่องของคุณยายทับทิมกันต่อดีกว่า หลังจากที่คุณต้นขายบ้านของคุณยายไปแล้ว บ้านหลังนั้นก็ถูกซื้อไปโดยนักธุรกิจคนหนึ่ง นักธุรกิจคนนี้ตั้งใจที่จะปรับปรุงบ้านหลังนั้นให้เป็นโรงแรมหรู นักธุรกิจคนนี้จ้างสถาปนิกและวิศวกรมาสำรวจบ้าน เพื่อที่จะวางแผนการปรับปรุง แต่สิ่งที่พวกเขาเจอในบ้านนั้นทำให้เขาต้องประหลาดใจ พวกเขาพบว่าบ้านของคุณยายทับทิมไม่ได้เก่าแก่และผุพังอย่างที่เห็นภายนอก โครงสร้างของบ้านยังแข็งแรงมาก และบ้านยังมีรายละเอียดทางสถาปัตยกรรมที่สวยงามและมีคุณค่ามากมาย สถาปนิกและวิศวกรตัดสินใจที่จะอนุรักษ์บ้านของคุณยายทับทิมไว้ให้มากที่สุด พวกเขาปรับปรุงบ้านให้ทันสมัยขึ้น แต่ก็ยังคงรักษารูปแบบและรายละเอียดเดิมของบ้านไว้ พวกเขาใช้เวลาหลายปีในการปรับปรุงบ้าน และในที่สุด พวกเขาก็สามารถเปลี่ยนบ้านเก่าของคุณยายทับทิม ให้กลายเป็นโรงแรมหรูที่สวยงามและมีเสน่ห์ได้สำเร็จ โรงแรมแห่งนี้กลายเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นักท่องเที่ยวที่มาพักที่โรงแรมแห่งนี้ ต่างก็ชื่นชมความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ของโรงแรม และหลายคนก็บอกว่า โรงแรมแห่งนี้มีบรรยากาศที่เงียบสงบและผ่อนคลาย เรื่องราวของบ้านของคุณยายทับทิมจบลงด้วยดี บ้านเก่าที่เคยถูกทิ้งร้าง กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และกลายเป็นสถานที่ที่สร้างความสุขให้กับผู้คนมากมาย เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า แม้แต่สิ่งเก่าแก่ที่ดูเหมือนจะไม่มีค่าแล้ว ก็อาจจะมีคุณค่าและความงามที่ซ่อนอยู่ก็ได้ ถ้าเรารู้จักที่จะมองและให้โอกาส จริงๆ แล้วยังมีเรื่องเล่าอีกมากมายเกี่ยวกับบ้านเก่าริมน้ำแถวนั้น แต่ผมคงไม่สามารถเล่าให้ฟังได้ทั้งหมดในวันนี้ เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสผมจะกลับมาเล่าเรื่องราวอื่นๆ ให้ฟังอีกนะครับ
ก่อนจะจากกันไป ผมขอฝากข้อคิดเล็กๆ น้อยๆ ให้กับทุกคนนะครับ ไม่ว่าเราจะเจอกับเรื่องราวอะไรในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย สิ่งสำคัญก็คือเราต้องไม่ยอมแพ้ และต้องมองหาโอกาสในทุกๆวิกฤต เพราะบางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นอุปสรรค อาจจะเป็นประตูที่นำเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังพอดแคสต์ของผมในวันนี้ หวังว่าเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังจะเป็นประโยชน์และสร้างความสุขให้กับทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ